เริ่มต้นวันนี้ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับเศรษฐกิจเป็นแบบนี้สินค้าหลายรายการก็ตบเท้าเข้าขบวนพาเหรดขึ้นราคาไปตามๆกันดันให้ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้ประชาชนเดือดร้อนแต่มีร้านข้าวแกงที่เชียงใหม่เขาสวนกระแสครับเริ่มต้นขายแค่สิบบาทเท่านั้นครับ ร้านข้าวแกงสิบบาทอยู่ในซอยด้านหลังวัดป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับร้านนี้ตักกับข้าวขายถ้วยละสิบบาทมีต้มผัดแกงทอดส่วนข้าวเปล่าก็ขายจานละสิบบาทเช่นกันที่สำคัญเติมข้าวได้ไม่อั้นจนกว่าจะอิ่มนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีน้ำพริกกะปิพร้อมกับผักสดให้กินแบบฟรีๆกันด้วยตักได้ตามใจชอบเลยนะครับ เจ้าของร้านเล่าว่าเปิดร้านข้าวแกงสิบบาทมาได้หนึ่งเดือนโดยแต่ละวันจะทำอาหารกว่าสิบเมนูทั้งลาบหมูผัดพริกขิงผัดแหนมใส่ไข่และต้มจืด ส่วนที่ขายราคาถูกสวนกระแสเจ้าของร้านบอกว่าเพราะอยากช่วยชาวบ้านโดยเฉพาะคนที่รายได้น้อยให้ได้กินอาหารที่อร่อยและประหยัดโดยร้านก็พอมีกำไรเหลืออยู่บ้างครับ ถือว่าถูกอกถูกใจใครหลายคนเลยนะครับ